สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาสู่ช่องของจ้าจ๋า Slowlife อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำมินิรีวิวนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวขาดน้ำไม่สดใสนะคะ ผิวลอกเอยหรือว่า ใครที่มีปัญหานะคะมีริ้วรอยหรือสาว 20 ต้นๆแบบจ๋าเนี่ยอยากจะปกป้องผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยควรนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะถึงคิวของ Loreal Paris นะคะ เปิดตัวที่แรกที่ประเทศไทยเช่นเคยค่ะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ เขาชื่อว่า Loreal Paris นะคะ Revitalift Hyaluronic Acid Plumping Cream Day นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสูตร Hyaluronic นะคะ ที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ถึง 1,000 เท่านะคะ เพราะว่าเนื้อครีมเขาเนี่ยเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็สามารถนะคะให้ริ้วรอยนะคะ บนใบหน้าบางๆนะคะจางลงได้อย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ เมื่อทาไปเป็นประจำอย่างต่อเนื่องสัก 2 อาทิตย์เนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยจะขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะวันนี้นะคะก็จะมาให้เพื่อนๆดูผลิตภัณฑ์ของเขาใกล้ๆนะคะ ว่าฮารุฮาหลายยังไงนะคะ เนื้อครีมเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมาทาให้ดูด้วยค่ะ ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ วันนี้จ๋าก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาฝากอีกเช่นเคยค่ะของ Loreal Paris Hyaluronic Acid ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นของ Shopping Mall ของ Loreal Paris ในแอป Shopee อีกเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะคะจ๋าจะทิ้งลิงก์นะคะ สั่งซื้อไว้ข้างล่างเพื่อนๆสามารถกดสั่งได้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้ใกล้ๆกันเลยค่ะ
หมดปัญหาเรื่องริ้วรอยด้วย Hyaluronic Acid ของ L'Oreal เป็นสูตรลับเฉพาะที่มีโมเลกุลเล็กมากๆนะคะทำให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ 100%เลยค่ะ
เปิดออกมานะคะเขาก็จะมีฝานะคะ ปิดอีกหนึ่งชั้น ตัวนี้เนี่ยจะเห็นบางคนทิ้งไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันกันนู่นนี่นั่นเข้าไปเนาะนี่นะคะเนื้อครีมแบบ มีความหอมสไตล์ L'Oreal อยู่แล้วนะคะ เพื่อนสามารถไปซื้อไม้พายตักครีมแยกได้นะคะ เพราะว่าแบบบางทีเนี่ยก่อนเราจะทาครีมมือเราอาจจะไปจับขวดนั่นขวดนี่มาทาก่อนหน้านี้ใช่ไหมบางทีมันอาจจะแบบมีเชื้อโรคหรือแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลงไปสะสมได้นะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างจะแบบ เข้มข้นนะคะ ทาเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็หนืดหน้านิดนึงนะคะ แต่เราก็ สามารถนะคะลงเมคอัพต่อได้เลยนะคะ นี่นะคะเนื้อครีมเขา ซึ่งจ๋าเนี่ยใช้มาสักพักแล้วนะคะ ก็ตัวนี้หลักๆเลยคือเติมน้ำให้ผิวใช่ไหมแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่มีอายุ สักแบบ20 ขึ้นไปก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้า 28 29 มันจะนานไป ก็ใครที่แบบมีอายุสัก 20 ขึ้นไปเนี่ยแล้วอยากบำรุงผิวไม่อยากให้ผิวเนี่ยมีริ้วรอยก่อนวัยอันควรนะคะ ทาตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆเนี่ยจะช่วยเป็นการป้องกันในอนาคตนะคะ หรือสักแบบ 25 26 เริ่มมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รีบทากันไว้ดีกว่าแก้นะคะ แล้วก็ นอกนั้นคนที่อายุเกินจากนั้นก็สามารถซื้อมาทาได้เลยนะคะนี่ ซึมเข้าสู่ผิวไวมากนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ทาไปเลยนะคะ นี่ ทาคอด้วยนะคะ เผื่อแบบหน้าตึงแล้วคอเหี่ยวอะไรอย่างนี้นะ ทาไปเลยจ้า นี่เลยนะคะเพื่อนๆทาเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึก หลังทาเดี๋ยวก็คือสบายผิวนะคะ ไม่เหนียวเนอะหนะที่จะบอกว่ามีความหนืดเนี่ยมันจะแบบ ไม่ลื่นเท่าแบบว่าทาเซรั่มอย่างเดียวอะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถลงเมคอัพต่อได้เลยนะคะจะให้ดูว่าผิวของจ๋าเนี่ยจะแบบ เป็นไง พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันลดลงนะคะ แต่ว่าความคล้ำของใต้ตาเนี่ยยังไม่ลดเพราะว่าเป็นคนที่นอนดึกมากนะคะ แบบตีสี่ตีห้านะคะ ตัดคลิปเอยทำงานเอยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่เลย แล้วก็ใช้ไปสัก2 อาทิตย์เนี่ย พวกรอยสิวรอยต่างๆจางลงด้วยค่ะ แล้วก็ผิวหน้าก็กระจ่างใสขึ้นค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนจ๋าป้ายยาได้สำเร็จไหมคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกโปรโมชั่นแล้วนะคะ วันนี้มี 2 โปรโมชั่นเด็ดดวงด้วยกันนะคะ โปรที่ 1 นะคะ นี่เลยนะคะ เข้าไปที่แอป Shopee นะคะ แล้วก็ Search L'Oreal Paris นะคะ จะขึ้น Shopping Mall นะคะ เป็นอันดับแรกเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็กดไปที่สินค้ามาใหม่นะคะ ก็จะขึ้นเป็นตัวนี้มาเลยนะคะ แค่โปรแรกนะคะ ก็คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ เมื่อซื้อ L'Oreal Paris นะคะ Hyaluronic Acid รุ่นนี้นะคะ2กระปุกนะคะ ในราคา 999 บาทเท่านั้นเอง แถมฟรีนะคะ ถึง 4 หลอดด้วยกัน โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไปเลยค่ะ นี่นะคะจะอยู่ที่ราคา 999 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนแถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ซึ่ง L'Oreal Paris นะคะ เขาก็จะมีคูปองนะคะให้เก็บอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมีส่วนลด 200 นะคะ เมื่อซื้อยอด 1,499 บาทนะคะ ส่วนลด 300 บาท เมื่อซื้อครบ 1,799 บาท และส่วนลดถึง 500 บาทนะคะ เมื่อซื้อยอด 2,999 บาท ก็คือคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ได้ทั้งสินค้าได้ทั้งของแถม แล้วก็ยังได้ส่วนลดอีกนะคะเพื่อนๆแถมส่งฟรีอีก ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปเก็บโค้ดเพิ่มเติมของ Shopee นะคะ จะเป็นโค้ด ลด 10% ของ Shopping Mall เนี่ย อย่าง 999 บาทนี้ใช่ไหมก็จะลดไปอีก 90 บาท ก็เหลือเพียง 909 บาทเท่านั้นค่ะ และโปรโมชั่นที่ 2 นะคะ ซื้อ 2 ฟรี 3 นะคะ เซตนี้ในราคา 1,399 บาทนะคะ ก็คือซื้อนะคะ L'Oreal Revitalift Hyaluronic Acid รุ่นกระปุกม่วงตัวนี้นะคะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะ L'Oreal Revitalift นะคะ ที่เป็นขวดเซรั่มอย่างนี้นะคะ ซื้อ 2 นะคะ จะแถม 3 ก็คือ L'Oreal Paris นะคะ Hyaluronic 2 หลอดด้วยกัน แล้วก็จะแถมนะคะผ้าพันคอ 1 ชิ้นด้วยกันค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าคูปองของ L'Oreal เนี่ยสามารถใช้ได้กับสินค้าทุกตัวในร้านเขาเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อให้ครบตามยอดนี้ก็ได้ค่ะ ใครที่เป็นสาวก L'Oreal เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ กับโปรเด็ดดวงโปรโมชั่นที่แบบคุ้มนะคะ ได้ทั้งของแถมได้ทั้งส่งฟรีนะคะ แล้วก็ยังได้ส่วนลดอีกมากมายเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่จะสั่งซื้อนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถกดสั่งได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำให้ผิวกันนะคะเพื่อนๆกับ L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid Plumping Cream Day ตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย